ไปที่คุณประภาพรนะครับมีเรื่องโทรเข้ามาสวัสดีครับคุณประภาพร
สวัสดีค่ะ คุณถนอมกับไปคุณจอร์จใช่ไหมคะสวัสดีค
ยอดครับ
ครับ
ครับ
่ะ
เชิญนะครับ
โอ้ดีใจมากเลย
ขอความช่วยเหลือนะเดี๋ยวนะขอถามก่อนนะขอถามก่อนนะตื่นเต้นอยู่เลย
พอมีช่องทางที่ขอความ จ้า จ้าจ้าดีใจมากดีใจมาก
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
53ค่ะ
53 ปีอยู่ที่ไหนครับ
ไอ้บ้านเช่าอยู่ถ้ำลงหมู่3
บ้านเช่าถ้ำรงเพชรบุรีเหรอ
จ้าอยู่เพชรบุรีค่ะ
อืม
จังหวัดเพชรบุรีมีปัญหาอะไรครับเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออย่างไร
จ้า ต้องการความช่วยเหลือนี่คือไอ้ที่อยู่อาศัยไหมคะพอมีช่องทางไหมอาถนอมช่วยหน่อยที่พบเห็น
เอานะติดต่อท่านอุเทนทีนี้ท่านติดต่อท่านอุเทนถ้างั้นกรณีนี้นะ
การสายตา
อันนี้ที่มีน้องดอสอะไรส่งข้อมูลมาหรือเปล่าใช่รายเดียวกันไหม
จ้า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 
โอ
จ้า
อ๋อ้ แล้วเราอยู่ที่ไหนยังไงอะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้บ้านเช่ามาเช่าอยู่เพชรบุรีได้2 ปีแล้วแหละ
อ๋อเช่าบ้านอยู่
อยู่บ้านเช่า
แล้วเราเป็นคนเมืองเพชรไหมเป็นคนที่ไหนอะครับ
เพชรบุรี
เป็นคนที่กาฬสินธุ์ค่ะ เรามาอยู่มาได้แฟนอยู่ที่นี่แล้วก็มาย้ายมาอยู่กับแฟนมาได้แฟนที่นี่ค่ะ
กาฬสินธุ์มาอยู่เพชรบุรี แล้วน้องดอสเป็นอะไรกับคุณประภาพร
เป็นลูกของลูกสาวค่ะ
ลูกของลูกสาว
อยู่ใกล้ๆตัวไหมตอนเนี้ย
ค่ะอยู่ใกล้ๆตัวค่ะ
เรียกมาคุยหน่อยเรียกมาคุยหน่อยเพราะว่าน้องดอสเนี่ยเป็นคนติดต่อผมมานะครับก็คือว่า
อืม
จ้า
เหมือนว่าช่วยครอบครัวหนูด้วยอย่างเงี้ย
น้อง
ครับ
ถนอมเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เราประสานทางผอ.อุเทนชนะกุลอยู่ในสายด้วยนะครับ
ครับ ท่านผอ.อุเทนครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับพี่ถนอม
สวัสดีครับด้วย
เอาละครับ
และคุณยอดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับน้องดอสครับ
ครับ
ดอสอายุกี่ขวบลูก
9ครับ จะ
9
โอ้
ขึ้น
ครับ โอ้ดอสติดต่อ
น้องร้อน9 ขวบ
Facebook ลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วดอสบอกว่าไงนะบอกลุงหนอมว่าไงนะบอกลุงว่าไงนะ
ที่อยู่อาศัยครับ ของยายครับ
อ๋อ
บอกช่วยยายด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วใครบอกเขาดอสให้ทักหาลุงถนอมมาลูก
ยายครับ
อ๋อยายดูโทรทัศน์
ยายดูทีวีเลยบอกดอสแล้วบอสดูลุงบอสดอสเคยดูยายดู
ดูลุง
<laughs> เคยดูลุงกับลุงพี่ยอดไหม
เคยครับ ดูทุกวันครับ
อ๋อดูทุกวันแล้วยายน้องดอสเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปไหนลูก
ป.3 จะขึ้นป.4 แล้วครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่บ้านสิจำไหมตอนนี้ใช่ไหมเรียนออนไลน์ใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
แล้วน้องดอสยายกับครอบครัวของเราพ่อกับแม่รวมถึงน้องดอสเนี่ยเดือดร้อนยังไงไหนเล่าให้ลุงฟังสิลูก
ครับ
เดือดร้อนเป็นหนี้สินนะครับ
เป็นหนี้สิน
อืม
หนี้สินนี่ของใครหนี้ใครหนี้แม่พ่อหรือว่าหนี้ยาย
หนี้ยายก็มีหนี้แม่ก็มีครับ
ไปเขาไปกู้ใครมาลูก
กู้ใครไม่รู้อะครับ
กู้มาทำอะไรลูก
มาใช้จ่ายในบ้านนี่แหละครับ
เหรอแล้วที่ครอบครัวนี่ไม่มีข้าวปลาอาหารเลยหรือยังไงครับมาใช้จ่ายแม่พ่อกับแม่ทำงานอะไรลูก
อืม
แม่เขาทำงานเซเว่นนะครับ
แม่เซเว่นพ่อละครับ
พ่อไม่รู้ครับ
อืม
เหมือนกับพ่อไม่มีงานฟังดูอะเนาะถ้างั้นใช่ไหมดอท
ครับ
อยู่กับพ่อหรือเปล่าครับ
ไม่ได้อยู่ครับ
ตอนนี้ที่บ้านมีใครอยู่บ้าง
บ้านมีตาน้องแล้วก็ยายแล้วก็น้าครับ
ตาน้องยายนาพ่อแม่
อืม พ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่พ่อไม่ได้อยู่ด้วย
พ่อไปอยู่ที่ไหนลูก
พ่อเขาอยู่ระยองครับ
อืม
อ๋อนั่นอยู่กัน5 คนนี่ลูกเดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพเมื่อกี้ที่ส่งภาพขึ้นไปเพิ่มเติมใช่ไหม
อืม
ครับ
เพราะงั้นน้องดอทก็ ลำบากไหมลูกครอบครัวเนี่ย
ลำบากครับ
แม่หากินไหมแล้วแม่หากินอยู่คนเดียวเหรอหารายได้อยู่คนเดียวคนอื่นน้าหาได้ด้วยไหม
อืม
ผมก็ เขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วครับ
นะครับแล้วดอทกินข้าวยังวันเนี้ย
กินแล้วครับ
กินกับอะไรลูก
กินกับทอดไข่ครับ
ทอดไข่อาหารที่อร่อยที่สุดของดอทคืออะไร
ใคร
อะไรนะครับ
อาหารที่ดอทได้กินแต่ละวันและอร่อยที่สุดเลยอ่ะคืออะไรครับ
มาม่าครับ
มา
ชอบหมอมาที่สุดเลยนี่เด็กสมัยใหม่
ม่าท่านผอ.อุเทนเอามาม่าสักลังนะท่านนะ
ครับครับผม
ครับ
ครับไม่ทราบว่าจังหวัดไหนครับครับ
เพชรบุรีครับ
ผมไม่ได้ดูที่เพชรบุรีนะครับ
อยู่อำเภออันนี้บ้านลาดหรืออยู่อำเภอเมืองอ่ะน้องดอท
อำเภอบ้านลาดครับ
อำเภอบ้านลาด
บ้านลาดทำรงบ้านลาดนะอยู่เข้าไปข้างในโน้นอ่ะข้างในภูเขาโน้นทำรงข้างในอยู่ข้างในใช่ไหมลูก
ครับ
ครับ
อืม
จากถนนสายเอเชีย
ครับ
ก่อนถึงบิ๊กซีเพชรบุรีขวามือเข้าไปถ้ำรง
ใช่ ครับแต่คราวนี้ความลำบากก็คือว่าเช่าบ้านอยู่ฮะท่านผอ.
ชาวบ้านอยู่เนี่ย
แล้วก็อยากรู้เรื่องที่อยู่อาศัย
เห็นรูปแล้วเห็นรูปแล้วเนี่ยนะยายใส่เสื้อชอคอกระเช้าสีชมพูใช่ไหมดอท
ครับ
แล้วก็ดอทตัวเล็กเปียกแล้วมีน้องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องกี่ขวบแล้ว
น้อง3-4 ขวบแล้วครับ
3-4 ขวบแล้วแม่ล่ะแม่กี่ขวบแม่
ไม่รู้ครับ
ไม่คนในรูปนี้ใครอาใช่ไหมฮะ
มันมีแม่มียายเนี่ยแม่กับยายแล้วก็ด
อะไรนะครับ
อืม
อสแล้วก็น้องใช่ไหม
อันนั้นแม่ ครับ
อืม
อ๋ออันนั้นย่าครับ แม่ของยายครับ
อ๋อย่า แม่ของยายทวดสิลูก
ทวดแล้วลูกอันนั้นอ่ะ
ทวด ถ้าแม่ของยายน่ะทวดถ้าที่หนูกินเมื่อกี้ทอด
<laughs>
เอาละเอาละน้องดอสเอาทีนี้คุยกับคุณแม่หน่อยทีนี้คุยกับคุณแม่
อ่ะยาย
สวัสดีค่ะโอ้ดีใจมากเลย
อ้าว นี่คุณประภาพรเนาะประภาพรใช่ไหม
จ้า
คุณยายเลี้ยงหลานดีมากเลยนะน้องดอสเนี่ยเป็นเด็กสุภาพ
เลี้ยงหลาน กล้าแสดงออกนะ
กล้าแสดงออกจำทุกเรื่องราวของที่บ้านได้แล้วก็เล่าให้เราฟังเนี่ย
ครับ
ฮะคนดูหลายท่านเนี่ยชมเลย
กล้าแสดงออกมากใครอยู่เมืองเพชรนะช่วยครอบครัวนี้หน่อยนะอยู่เมืองเพชรอยู่แถวถ้ำรงนะ
จ้า
ต้องสิ่งที่ต้องการคือหนึ่งตอนนี้อยู่บ้านเช่าหารายได้ไม่พอกินนะใค
ค่ะ ค่ะ
รทำงานอยู่เซเว่นใคร
ไอ้ลูกสาวทำงานอยู่เซเว่นค่ะเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วไอ้แม่ของน้องจอร์จเนี่ยนะ แต่ที่เขาต่อ
อ๋อเขาก็ไม่ได้อยู่เรา
ค่ะ เขา
อ๋อแม่ของยอดไป
อยู่เซเว่นอยู่ระยอง
อ๋อนั่นเขาแยกไปแต่ว่าเพราะงั้นดอสก็เลยอยู่
เขาแยกไปแล้ว
โอ้ยเอา
กับยาย
มาเลี้ยงแต่เล็กแล้วค่ะ
อ๋อคือทั้งแม่ทั้งพ่อของดอสเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านเราแล้วตอนนี้
ค่ะพ่อเขาที่
อืม
เอา
ขออนุญาตนะคุณถนอมนะพ่อเขาน่ะ เขาเกิดมาเขาไม่รู้พ่อแต่ว่าคนที่ว่าแฟน
ทีมงานต่อสายใหม่อีกทีได้ไหมทีมงานทีม เอาดึงสายไปต่อใหม่ดีกว่า
โอเคเดี๋ยวคุณป้าเดี๋ยวจะโทรไปใหม่นะครับเนื่องจากสัญญาณไม่ดีเนาะ หาที่ที่ไม่อับสัญญาณหน่อยนะเดี๋ยวคุยกับผอ.อุเทนก่อนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ได้ไหมชัดขึ้นแล้วนี่
จ้าจ้า
ชัด
ดีใจ
มาแล้ว
แล้วชัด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 แล้วอ้าวขอความต้องการอยากได้ความต้องการอะไรครับหนึ่งครับ
มาก หนึ่งคือที่อยู่อาศัยค่ะ
สอง
สองคือ ต้องการอยากให้เด็กสองคนนี้ได้เรียนพูดง่ายๆเพราะว่า สายตาเป็นแบบนี้คงจะไม่มีโอกาสแล้วแหละสองคนนี้ ดูแล้วอ่ะ
เอาละเอาละเอาอันหนึ่งเรื่องการเรียนของหลานนะสองคนนะแล้วก็เรื่องความเป็นอยู่นะตรงนี้ก่อนนะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ท่านผอ.อุเทนครับเด็กนี้เรามีดูแลเด็กเฉพาะไหมครับท่านครับ
อืม
ครับครับคือลักษณะ ว่าของเด็กเนี่ย มันมีลักษณะหลายรูปแบบหนึ่งหลักการแรกเลยเราก็พยายามที่จะให้เด็ก เพราะว่าคือการที่อยู่กับครอบครัวทีนี้ว่าจะช่วยสนับสนุนครอบครัวอย่างไร ที่จะให้เด็กได้อยู่กับครอบครัวได้ซึ่งอาจจะมีเรื่องของการสงเคราะห์เด็กในครอบครัวอย่างนี้นะครับ ที่ให้เป็นลักษณะของต่อเนื่องมันมีกองทุนคุ้มครองเด็กอะไรแบบนี้ที่สามารถที่จะช่วยได้ซึ่งอันนี้ก็ดูที่สภาพปัญหาข้อเท็จจริงตรงนั้นแล้วก็ถ้ากรณีแบบนี้เนี่ยคืออยู่กับคุณยายเด็กอยู่กับคุณยายก็น่าจะอยู่กับครอบครัวได้ถ้าไปเสริมเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรลดภาระค่าใช้จ่ายของคุณยายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการปัญหาการกระทำความรุนแรงอะไรในครอบครัวที่จะต้องแยกเด็กออกจากครอบครัวตรงนี้ถ้าตามสภาพปัญหาเบื้องต้นเนี่ยวินิจฉัยไว้ว่าเป็นแบบนี้ครับที่จะต้องช่วยเหลือให้ก็แล้วคุณยายมีศักยภาพในการเลี้ยงดูหลานได้นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเป็น
ก็ ให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูนะท่านครับให้เจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูเบื้องต้นเนี่ยผมอยากได้เบอร์ขอเบอร์โทรศัพท์ของ คุณยายเลยครับ
นี่แหละค่ะเบอร์นี้แหละค่ะ
คุณประภาพรเบอร์โทรศัพท์บอกที
ย้ำเบอร์อีกทีครับ
บอกเบอร์
จำเบอร์ไม่ได้ไหม <laughs> แล้วฉันมองไม่เห็น
โอเค
ไม่เป็นไร
ด้วย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยว
ถามดอทถามดอทดอทเอาลอตมาคุยดอทรู้
ทีมงาน
น็อตเร็วๆ
อ่า
น็อต แบตจะหมดแล้วนี่ลูกคุยกับลุงถนอมเร็วเร็วเร็ว
โอ้แบตจะหมดอีกต่างหากโอ้มันอุปสรรคเยอะจริงนะคนจนเนี่ยนะ
ลุงดีใจมากเลย
ขอเบอร์หน่อยลูกเบอร์ติดต่อจำได้ไหม
เออ
จำได้ครับ
บอกเบอร์หน่อยครับ
065
ครับ
065
ครับ
861
8
861
9332ครับ
9332
0658619332ทีมงานขึ้นหน้าจอไว้หน่อยเผื่อใครจะช่วยเหลือสงเคราะห์ครอบครัวของน้องดอสเพิ่มเติมนะ
ครับ
โทรไปเบอร์นี้
อยู่ที่เมืองเพชรบุรีนะก็อยู่แถวนั้นนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยว ผมดูซิใครจะอยู่ใกล้ที่พรรคพวกผมที่เขามีน้ำใจไมตรีเดี๋ยวจะติดต่อไปให้ช่วยด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวประสานไปนะน้องดอสนะเดี๋ยวลุงอุเทนลุงถนอมนะครับช่วยเหลือ
จ้า
รอ
โอ้
นะครับ
ที่บ้านนะลูกรอบ้านนะรอบ้านนะมาม่าได้กินแน่เลยไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจมาก
สวัสดีครับ
ขอคุณบุญชัยดีกว่าไหมขอสาพัดมาสักลังใหญ่ๆไหม
ครับ
<laughs> เอาละเอาละนะสู้ๆนะชีวิตต้องสู้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณถนอมขอบคุณมากดีเลยเนี่ยได้ยินเสียงนี่โอ้ยชื่นใจเลยล่ะค่ะนี่
อื
เพราะว่ามองไม่เห็นปกติฉันก็ทำกินได้หรอกคุณถนอมพอดีมาติดข่าวคุณถนอมเนี่ยไม่ได้ฟังวัน
ม
อ๋อ
หนึ่งอยู่ไม่ได้เลยบอกหลานกดแชร์ทุกวันเลยนะ
มีปัญหาเรื่องสายตาด้วย
สุดยอดสุดยอด
เออตาบอดด้วยเหรอ
มีปัญหาเรื่องสายตาเหรอครับ
จ้ะจ้ะ
ตาเป็นยังไงครับมองไม่เห็นมองเห็นไหม
จ้ะ มองไม่เห็นได้3 ปีนี้แหละค่ะ
ทั้งสองข้างเลยป่ะหรือว่ามันมืดไปเลยหรือยังไง
อ๋อ
มันมืดไปเลยเป็นข้างหนึ่งนะมันเป็นตั้งแต่สมัยตั้งแต่ขายของค้าขายรถชน
อ๋อแล้วมีบัตรคนพิการไหม
ไม่มีค่ะเคยไปหาหมอไอ้โรงพยาบาลจอมเกล้าอยู่เขาก็ให้ยามาหยอด
อ๋อยังไม่มี
พอให้ยามาหยอดแล้วบัดเนี้ย
3 ปีแล้วนะ
ยามันหมด พูดง่ายๆหมายถึงแบบว่า ไอ้ค่าใช้จ่ายเราไปเติมน้ำมันไปบ้านเราไปถึงนั่นก็เป็นร้อยนะเราก็อันนั้นอันนี้นั่ง ปล่อยมัน ทุกวันนี้แหละ
เดี๋ยวไปดูสภาพความเป็นอยู่นะครับดูเรื่องของความเจ็บป่วยให้ด้วย
ได้ จะได้ครบถ้วนเลยถ้าอย่างนั้นนะเอาละ
โอเค
จ้า
ครับตามนี้นะตามนี้นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณจอร์จด้วยนะคะขอบคุณคุณถนอมด้วยนะคะจ้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากท่านผอ.อุเทนนะครับกับเคสนี้ที่เพชรบุรีนะครับ
ครับ
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านครับ
ครับ ครับก็เดี๋ยวผม จะรีบประสานให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลงไปที่บ้านด่วนเลยครับก็ดูจากสภาพแล้ว น่าจะมีความเดือดร้อนหนักมากอยู่นะครับก็
ครับ
จะได้ช่วยบรรเทาปัญหาแล้วก็
ครับผม
ในระยะยาวว่าเราจะดูว่าเรื่องของเด็กเรื่องของการศึกษาว่าจะยังไงที่จะมีทุนตรงส่วนไหนที่จะเกี่ยวข้อง
ครับ ครับผม ท่านอุเทนครับแป๊บเดียวครับท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ครับถนอมครับ พี่ดำรงครับถนอมครับ
ใช่ครับพี่
ผมทราบว่าพี่ดำรงตอนนี้ผมกำลังออกโทรทัศน์อยู่ทาง NBT กรมประชาสัมพันธ์ในขณะนี้สดๆอยู่นะพี่นะ
ครับพี่
ผมทราบว่าพี่เป็นคนที่มีเมตตาสงสารทำบุญช่วยเหลือคนไว้เยอะที่เมืองเพชรเนี่ยพอดี มียายตาพิการอยู่คนหนึ่งมองไม่เห็นมีหลานอยู่สองคนเล็กๆแล้วก็อยู่กับแม่ก็ไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้เลี้ยงลูกตอนนี้อยู่ที่ถ้ำรงครับพี่ดำรงครับ
วัดถ้ำลง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับผมฮะ
ผมฝากพี่สงเคราะห์ครอบครัวนี้หน่อยนะพี่นะ
ได้ครับพี่ส่งรายละเอียดมาเลย
ครับผม เพราะ
ได้ครับผม
ว่าเห็นว่าเขาเด็กน่าสงสารเด็กน่ารักมากเด็กน้องผู้ชาย9 ขวบชื่อน้องดอสน่ารักมากติดต่อพูดจาฉะฉานนะครับเราก็เห็นว่า
ครับผม
เด็กควรจะได้โอกาสพี่ดำรงมีโรงเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมครับที่สนับสนุนโรงเรียนอยู่
ครับผม ไม่ผมไม่ได้มีโรงเรียนครับแต่เดี๋ยวผมช่วยดูให้ได้พี่
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้เป็น รายละเอียดเป็นไงนะครับพี่เดี๋ยวพี่หลังไมค์แล้วบอกผมแล้วผมไปดูให้
นะเดี๋ยวผมส่งให้นะพี่นะ
ได้ครับได้ครับผม
แล้วถ้าใครจะซื้อรถอีซูซูนี่ซื้อกับพี่ดำรงได้เลยนะขอเบอร์พี่หน่อยครับพี่ครับ
ได้เลยครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับพี่ครับ
081ครับพี่
ครับ
491
ครับ
9999ครับ
9999นะใครสนใจรักลูกค้าเป็นธรรมดูแลทั่วถึงนะครับ ขอบคุณพี่ดำรงมากๆครับพี่ครับ
ได้ครับพี่ ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่ถนอมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวร่วมมือนะครับเอกชนแล้วก็ภาครัฐขอบพระคุณท่านผอ.อุเทนด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านอุเทนนะเดี๋ยวนี้จะให้ทางพี่ดำรงซึ่งเป็นโชว์รูมรถอีซูซุทั่วประเทศเลยนะ
ครับผม
ครับ
นี่เขาทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ผมเคยไปดูที่เขาจะทำงานช่วยเหลือสังคมเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าถ้ามีใครเดือดร้อนเนี่ยจะบอกพี่เขานะครับก็ไม่ผิดหวังนะ
ได้ครับ สวัสดีนะครับท่านผอ.อุเทนครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ.อุเทนชนะกุลนะครับจากพม.นะครับ